สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามและรับชมนะครับสำหรับใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวหรือทำงานนะครับ รุ่นนี้ก็ดีนะครับ วัสดุดีผมลองมาแล้วนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมชวนมาชมอีกหนึ่งคันนะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์รถ7ที่นั่งอยู่ในคันนี้คันเดียวเลยนะครับ คันนี้ก็คือ Isuzu นะครับเป็นรถปี 2001 นะครับ เครื่อง 2.8 ดีเซลนะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ประจำบ้านนะครับ รถครอบครัวรถ7ที่นั่งนี่เลยครับ คันนี้รุ่นนี้ เปิดมาราคา 95,000 บาทนะครับ รุ่นนี้แต่งมาจากโรงงานนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ กำลังมองหารถประเภทนี้อยู่นะครับ ราคาแบบว่าน่าจับต้องมากๆ สภาพยิ่งน่านำไปใช้นะครับ ถ้าเทียบกับรถ7ที่นั่งอเนกประสงค์สมัยใหม่นี่รับรองเลยว่าคนละซื้อได้10คันนะครับ เอาเป็นว่าพี่น้องสนใจจริงๆ เอาไปใช้งานนะครับ เน้นเรื่องของการใช้สอยเน้นประโยชน์ และมันน่าจะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ตัวนี้ไปได้ทั้งบ้านนะครับ เอาเป็นรถคันที่2ที่3ก็ได้นะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าน่าใช้จริงๆสำหรับ Isuzu ทุกท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันอึดและมันแข็งแรงขนาดไหนนะครับ ก็ลองศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใน YouTube ก่อนก็ได้นะครับ เผื่อถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับสำหรับคันนี้นะครับอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ แถวบางแคนะคะถ้าใครชอบชื่นชอบไปทดลองขับได้เลยนะครับ แล้วก็ดูราคาต่อรองกันอีกที เอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษียังไม่ขาดนะครับ ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับ มันสวยจริงๆ เอาเป็นว่าฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ ครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางใช้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้มีแอร์หลังแถวที่2เลยนะครับ รับรองเย็นทั่วถึงด้านหลังแน่นอนนะครับ เก็บของได้ขนของได้ยิ่งขนคนยิ่งไปกันได้เยอะเลยนะครับ นั่งสบายๆที่นั่งกว้างขวางนะครับ เบาะก็ทำไว้อย่างดีแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบแบบนี้ทรงแบบนี้นะครับ ติดต่อไปเลยนะครับ มีเก็บมีทำบ้างครับ แต่มันก็เล็กน้อยครับ เน้นส่วนหลักๆ ใช้งานได้ดี มีประโยชน์ก็โอเคที่สุดแล้วครับ ฝากไว้เลยนะครับ 95,000 บาทนะครับ ถ้าใครกำลังสนใจหรือกำลังหา คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าจะคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไปเลยนะครับ ไปตรวจสอบไปเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบเจรจาขับกลับบ้านได้เลยนะครับ ถ้ามีช่างมีเพื่อนที่มีความรู้ก็พาไปด้วยก็จะได้อุ่นใจนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าคุ้มจริงๆ ฝากไว้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่กดแชร์กดไลค์ให้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีรถสวยๆไว้ใช้นะครับ สวัสดีครับ